วันนี้เราไปเที่ยวเวียดนามกลาง ดานัง ฮอยอัน บานาฮิลล์ เราใช้สายการบินแอร์เอเชียออกเดินทางจากสนามบินดอนเมืองเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ถึงสนามบินดานังซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองดานังเลย
อ่าขึ้นไปเลย
เราใช้บริการแกร็บจากสนามบินไปหมู่บ้านกัมทาน
ต้องทอนแส
ไปล่องเรือกระด้งกันครับ
ชีสด้วย
อ้าว
โคโคนัทเบย์เหรอ
อ้าวใช่อ่าวมะพร้าวโคโคนัท
ค่าบริการ สามแสนห้าหมื่น ดอง
จับลูกไว้
เป็นเงินไทยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งอาจจะแพงนิดหน่อย
ดูน่ากินดีนะ ข้าวมันไก่ฮอยอัน
มื้อกลางวันเรามาทานข้าวมันไก่ฮอยอัน รสชาติอร่อยดีครับ เดินกลับโรงแรมระยะทาง หนึ่งจุดหก กิโล ตัวเล็กเดินเก่งมาก พักกันที่โรงแรมโซนตรัง ราคา แปดร้อย กว่าบาท มื้อเย็นเรามาทานอาหารที่ร้านเม็ดเวียดนามเรสเตอรอง เป็นอาหารพื้นเมืองอร่อยดี
มาล่องเรือ
ดีเรียนเก่งๆอย่าโดนไฟนะ หย่อนไปกับน้ำเลย
วาง
ขอให้พ่อปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณนะครับลูก
มาล่องเรือลอยโคมไฟที่แม่น้ำฮวาย เรือประดับด้วยโคมไฟสวยงามมาก
กลัวเพราะว่า
อันนี้เป็นแบบเรือพายพายอยู่ในคลอง
กลัว
เมื่อกี้เราไปนั่งเรือยนต์พาออกไปลอยโคมปากแม่น้ำเลย เสร็จแล้วเรามาเดินเล่นชมเมืองเก่าที่ประดับไปด้วยโคมไฟสีสันสวยงาม
เดี๋ยวเรามาขี่ จักรยานชมกันอีกรอบหนึ่ง
แม่กลัวมากเลยกลัวที่สุดในชีวิตเลย
มีมุมสวยๆให้เลือกถ่ายรูปได้เยอะมากเลย
เราอยู่บนสะพานญี่ปุ่น เดินข้ามไปข้ามมา
ตอนนี้เราอยู่สะพานญี่ปุ่นเป็นจุดเช็คอินของเมืองฮอยอันที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมากันที่นี่
โอ้
เช้าวันที่สองเรามาขี่จักรยานชมเมืองเก่าฮอยอัน แล้วไปต่อกันที่ร้านกาแฟยอดฮิตไฟโฟคอฟฟี่
ร้าน ยอดนิยม
ร้านนี้มีดาดฟ้าให้ชมวิวเมืองเก่าจากมุมสูง เรากลับมาเมืองดานังและไปแลกเงินที่ร้านทองได้เรทดีมาก พี่แก๊ปพามากินเฝอในเมืองดานัง ร้านนี้น้ำซุปหอมอร่อยจริง
เปิดเนื้อ ปาท่องโก๋จุ่มน้ำชา
คืนที่สองเรามานอนกันที่โรงแรมแกนโกโฮเทลอยู่ริมทะเลเมืองดานัง
โอ้ดานังซิตี้ชั้นสิบแปด เก่งมากอ่ะแล้วก็ก่อไว้เห็นไหมแล้วก็
เราจะนั่งเล่นก่อน
เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่มาก
ช่วงบ่ายเรามาที่วัดหลินอึงซึ่งมีเจ้าแม่กวนอิมองค์สูงใหญ่มาก
ที่เมืองดานัง เริ่มหน้าบึ้ง อ่ะเราเดิน
จากวัดลินอึงเรามาต่อกันที่ซอนทามารีนาคาเฟ่
มือแข็ง
แบบรอบๆร้าน
เป็นคาเฟ่ที่ทาด้วยสีฟ้าขาว ตั้งอยู่ริมทะเลซึ่งมีบรรยากาศสวยงามมาก เราสั่งกาแฟมะพร้าวมากิน จะมีมะพร้าวกรอบๆ อร่อยหวานมัน
เด็กน้อยหลับ
มาแวะกันที่เอเปกพาร์ค
ตื่นละ
นี่ที่เอเปกพาร์ค
ข้างบนเป็นแบบนี้
เออเป็น สถาปัตยกรรมสวยงามดี
อ่าฮะ
มื้อค่ำเราไปกินซีฟู้ดที่ตลาดซอนทราไนท์มาร์เก็ต
ยางยางเลยยางกระเดียดเทศยางหอมยางชีลิง เอาไหม
ล็อบสเตอร์ตัวเล็กๆสามตัวราคา ห้าแสนดอง แถมหอยนางรมหอยเชลล์และกุ้งย่างอย่างละนิดหน่อย ดูแล้วน่าจะไม่อิ่มมาม่าดีกว่า <laughs> มื้อเช้าเราทานอาหารเช้ากันที่โรงแรม แล้วเราก็ออกไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่น ไปแวะที่โบสถ์สีชมพูที่เมืองดานัง โบสถ์นี้ตั้งอยู่ใกล้ตลาดฮานมาร์เก็ต เป็นตลาดขายของฝากขนาดใหญ่ เราเรียกแกร็บไปบานาฮิล ฝนตกหนักมาก
บ๊ายบาย thank you
เช็คอินที่จุดขึ้นเคเบิลคาร์เรียบร้อย เราก็ลากกระเป๋าเดินทางขึ้นเคเบิลคาร์ ซึ่งระหว่างทางก็ผ่านน้ำตกสวยงามมาก พักที่โรงแรมเมอร์เคียวเฟรนช์วิลเลจ ซึ่งมีโรงแรมเดียวบนบานาฮิล ออกจากห้องพักเรามาทานบุฟเฟ่ร้านโฟร์ซีซั่น เป็นอาหารนานาชาติ มีอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมาย ทานบุฟเฟ่เสร็จเรามาหาทางไปสวนสนุกในร่มแฟนตาซีพาร์ค
มื้อบุฟเฟ่เสร็จเราก็มาเดิน จะไปหาที่เล่นนะคะ
ที่นี่มีเครื่องเล่นให้เล่นเยอะแยะมากมาย
แฟนตาซีพาร์คห้าสิบเมตร
แต่ก็มีหลายเครื่องเล่นที่เจ้าตัวเล็กยังเล่นไม่ได้เพราะความสูงไม่ถึง ถึงแล้วสวนสนุกแฟนตาซีพาร์คของพี่เอม เครื่องเล่นทั้งหมดนี้ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเพราะรวมกับค่าตั๋วเคเบิลคาร์ที่เราซื้อขึ้นบนบานาฮิลแล้ว อันนี้ของแม่อุเพราะไม่กล้าเล่น <laughs> ตอนเย็นเรามากันที่โกลเด้นบริดจ์
ที่ไหนคะตอบว่า
โกลเด้นแฮนด์
Golden Hand Bridge เหรอ Golden Bridge
วันนี้มีฝนตกลงมาบางๆ ทำให้มีหมอกมากมาย มองอะไรไม่ค่อยเห็นมากนัก แต่เราก็ไม่ละความพยายามที่จะเก็บรูปกลับมาให้ได้ ช่วงค่ำเราออกมาเดินเล่นชมอาคารที่ประดับไปด้วยไฟทำให้มีบรรยากาศแปลกตาไปจากตอนกลางวัน
ไฟยิ่งเปียกยิ่งเย็น
ฝนโดนหน้าหนูเพราะว่าลมมัน
แต่ก็ยังมีฝนตกลงมา อากาศหนาว พี่เอมกับแม่อุ๊ไม่ไหวขอเข้าห้องนอนก่อนดีกว่า เช้าวันที่สี่บนบานาฮิลเรามากันที่โบสถ์เซนต์เดนิส
เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถ
เป็นโบสถ์จำลองที่สร้างได้สวยงามมากครับ ตอนสายเรานั่งรถรางไปลูน่าคาสเซิลซึ่งเป็นอีกจุดแลนด์มาร์คใหม่บนบานาฮิล หลังจากนั้นเรานั่งรถรางกลับมาแล้วก็ไปเดินเล่นชมสวนชมสถานที่ต่างๆบนบานาฮิลก่อนที่เราจะเดินทางไปรับกระเป๋าที่เราฝากไว้ที่โรงแรม
สวยงาม
เราลงจากบานาฮิลเกือบบ่ายโมง
ต้องเปลี่ยนเคเบิลคาร์คันนี้
ขากลับต้องนั่งเคเบิลคาร์สองต่อ และระหว่างทางเราก็เรียกแกร็บมารอรับเราที่สถานีเคเบิลคาร์ด้านล่าง คืนนี้เราจะกลับไปนอนใจกลางเมืองดานัง ถึงแล้วโรงแรมโอเดสเตย์โฮเทลตั้งอยู่ใกล้ดากอนบริดจ์และคลับดากอน หลังจากเช็คอินเสร็จเราก็มาเดินเล่นกัน
Yeah.
ตอนนี้เราอยู่ย่านตีนสะพานมังกร
หนูอยากหนูอยากยังไงลูก
เดินเล่นถ่ายรูปเสร็จก็เริ่มหิว เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า
ไปกินข้าวกัน เดินเลยเดินเลยเดินเลยเดินไปไม่ต้องสนใจไปไปไป <laughs>
ตรงนี้สามพ่อแม่ลูกก็ได้รูปกันมาเยอะแยะมากมาย มากันที่ร้านอาหารทะเลร้านหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้โรงแรมมาก เย็นนี้เราเน้นที่เมนูหอย หอยนางรม หอยเชลล์และอีกหอยหนึ่งเราไม่รู้จัก ตัวคล้ายๆหอยแครงแต่ข้างในคล้ายหอยพิมพ์ อร่อยครับ สั่งมาเต็มโต๊ะเลยราคาประมาณเจ็ดร้อยบาท
ตอนนี้เรากำลัง
ทานมื้อเย็นเสร็จเราขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อไปที่ท่าเรือ เพื่อไปล่องเรือชมแม่น้ำฮานและแสงสีของเมืองดานัง เวลาสามทุ่มของทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเรือมาจอดชมมังกรพ่นไฟพ่นน้ำที่สะพานดากอนบริดจ์ ลงจากเรือเราก็มาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นชมเมืองดานังในช่วงกลางคืนกัน
Coffee ดูดิ
กลับมาที่โรงแรมเรามากันที่คลับดากอนและดากอนบริดจ์อีกรอบเพื่อเดินเล่นและถ่ายรูป
โอ้ตอนนี้ ไฟติดสวยงามมาก
เดินถ่ายรูปเล่นมาเจอร้านขนมพื้นเมือง อร่อยดีครับ หลังจากถ่ายรูปเสร็จเราก็ไปพักกันที่โรงแรม พรุ่งนี้เรามีเวลาเดินเล่นชิลๆกันอีกหนึ่งวัน
เป็นอาหาร
เช้าวันที่ห้าวันนี้เป็นวันที่เราจะกลับบ้าน เราทานอาหารเช้ากันที่โรงแรม วันนี้มีฝนตกลงมาทั้งวัน เราเลยไปเดินเล่นที่ห้างวินคอมดานัง เสร็จแล้วมาทานมื้อกลางวันเป็นอาหารเวียดนามสั่งมาคนละเมนูอาหารเยอะมาก
เวียดนาม กับ บ้าน
อิ่มอร่อย บ่ายสองเราเรียกแกร็บมาส่งที่สนามบินดานัง เครื่องดีเลย์ไปครึ่งชั่วโมงเรามาถึงดอนเมืองกันตอนสองทุ่ม
กำลังจะขึ้นเครื่องกลับ
จบแล้วครับทริปดานังกลางของพวกเรา บ๊ายบาย